สวัสดีค่ะ พบกับ เจ เจ ออโต้คาร์ กันอีกครั้งนะคะ วันนี้นะคะเจนก็จะพามาชมรถดีรถเด่นรถสวยประจำสัปดาห์นี้กันเลยค่ะสำหรับคันนี้นะคะก็คือ Toyota Fortuner นะคะที่ทุกคนถามหากันเข้ามามากๆเลยนะคะสำหรับคันนี้นะคะก็เครื่องยนต์ดีเซลนะคะ ตัว V เกียร์ออโต้นะคะคันนี้นะคะได้สวยได้เดิมได้บางแล้วก็ที่สำคัญนะคะ เครื่องดีมากๆเลยค่ะ สำหรับลูกค้าที่สนใจนะคะ สามารถมาดูรถและทดลองขับก่อนได้นะคะ คันนี้นะคะ ไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เพราะว่าตัวนี้นะคะ สวยได้เดิม แล้วก็ที่สำคัญเครื่องดีมากๆ ภายในก็สะอาด มาพร้อมกับเบาะหนังเรียบร้อยเลยนะคะ ฟังก์ชันครบครันเลยค่ะ แล้วก็ คันนี้ขอกระซิบเบาๆนะคะ ลูกค้ามีเครดิตไม่ต้องใช้เงินออกรถด้วยนะคะสำหรับลูกค้าท่านใดที่ไม่มีเครดิตนะคะ เป็นเกษตรกรหรือค้าขายทั่วไปนะคะ อาจจะมีเงินในการออกรถอยู่ประมาณ หนึ่งหมื่น หรือ สองหมื่น บาทอยู่ในระหว่างนี้นะคะ ห้องเครื่องนะคะคันนี้เราเน้นรถเดิมนะคะ เราเน้นรถบ้านแท้ หนึ่งร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ฉะนั้นแล้วลูกค้ามั่นใจและสบายใจได้เลยว่าออกรถกับเราไปแล้วรถจะมีปัญหาหรือไม่นะคะ เรามีบริการหลังการขายให้ทุกท่านนะคะ ไม่จำกัดระยะเวลานะคะ แล้วก็มีบริการถ่ายน้ำมันเครื่องให้สูงถึง สอง ครั้งนะคะ หนึ่งหมื่น กิโลนะคะ และยังไม่พอเพียงเท่านั้นนะคะ เรายังรับประกัน เครื่องยนต์เกียร์และกล่อง อี ซี ยู ให้สูงสุดถึง สองหมื่น กิโลกันไปเลยทีเดียวค่ะ สำหรับลูกค้าท่านใดที่สนใจคันนี้นะคะ ราคาไม่แพงค่ะ คันนี้นะคะ เราเปิดราคาอยู่ที่ สามแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นค่ะ คันนี้นะคะจะผ่อนอยู่ประมาณ เจ็ดพัน ปลายๆถึง แปดพัน กลางๆนะคะ ก็อยู่ระหว่าง สี่ ปี ห้า ปี หก ปีนะคะ แล้วแต่ลูกค้าจะเลือกนะคะ สำหรับคันนี้นะคะ ก็ขอฝากไว้ท่านใดที่สนใจสามารถสอบถามตามเบอร์โทรด้านล่างนี้ได้เลยค่ะ และวันนี้นะคะก็ขอฝากไว้พบกันใหม่โอกาสหน้านะคะ สัปดาห์หน้าแจงจะพาคันไหนมาเป็นรถดีรถเด่นประจำสัปดาห์ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามเป็นกำลังใจให้แม่ค้าด้วยนะคะ วันนี้ฝากไว้แต่เพียงเท่านี้ สวัสดีค่ะ